ครับ liquidity ของเราใกล้ถึงแล้ว ผมปิดตาดูดีกว่าป่ะเดลต้าของเราติดลบ 300 แล้ว oh my god ถ้าเขาหล่นลงมาได้ จริงๆ โซน Big Order ตรงนี้จะเกิดอะไร โอเค we can go ครับ sell เลย sell ครับทีนี้ let's go for sell นะครับ เอาละครับ liquidity ของเราใกล้ถึงแล้ว ผมปิดตาดูดีกว่าป่ะ ไม่อยากจะดูเลย อ่ะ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 นั่นไง นั่นไง seller ครับ ดูครับ seller จัง ๆ เลยดูดิ โอ้ เติมครับทุกคนเติมเติมเติมแล้ว โอ้ย1,400 จุดครับอ้าว1,400 จุดใน FOMC Live Session ครับ Look at this. Who is the best? Who is the best?